สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม เราอยู่ใน Mini World นะ ซึ่งผมก็ไปฟาร์มมาสักครู่หนึ่งครับ ผมไม่ได้ถ่ายนะ ถ่ายมาแหละ แต่มันมีคนขัดเว้ย คือแบบโอ้ คือผมต้องอัดใหม่เรื่อยๆเว้ย แล้วผมขี้เกียจ บอกเล่นอะ ตัดคลิปเป็นชั่วโมงผมยังไม่ตัดเลย สิ่งที่เราต้องหาตอนนี้ผมจะหาแร่ตัวนี้ผม ตัวนี้ผม แร่ตัวนี้ครับ แร่ตัวเมื่อกี้นั่นเลยครับ ผมจะขุดหินจากหน้าบ้านเราเล่น มาที่โต๊ะครับผม มาค้าเป็นหินอัดก้อน มาค้าเป็นหินอัดก้อน จำนวนให้หมดเลยฮะ เพราะเราต้องการหินอัดก้อนนะผมถามว่าเอาหินอัดก้อนไปทำอะไรนะ ก็น่าจะรู้นะเตาเผาเนี่ย มันใช่บล็อกดินเนี่ย มันใช่บล็อกดิน ไอ้สา ไปหาบล็อกดินข้างนอกเถอะผม โอ้ยผมจะบ้า ลืมได้ไงเนี่ย น่าจะใช้4-5 อัน ผมใจ pickaxe ขุดเนี่ยนะ บ้าไปกู ไปเอาพลั่วมาขุดดีกว่าวะเร็วกว่าแถมสะดวกกว่าอีก ผมยังใช้อุปกรณ์หินนะ ยังไม่ข้ามระดับไปขนาดนั้น แต่ผมเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่แบบ speedrun นี่สุดๆเลย ว่า ผมหาแร่ไทเทเนียม ถ้าทุกคนหยุดดู ถ้าทุกคนดูดีๆ ผมหาแร่ไทเทเนียมได้อย่างเยอะเลย น่ามันไม่ใช่ไทเทเนียม มันคืออะไรอ่ะ โอ้ ชิบหายแล้วกู เข้าต่อมาด่วนเลย ประตูเรายังไม่มีเลยฮะ ใช้หินไปก่อนแล้วกัน ไปก่อน อย่างน้อยมันก็เข้ามาไม่ได้ ขอถอนคำพูดได้ไหมล่ะเนี่ย ไม่งั้นมันก็เข้ามาได้เลย เราช่างทำ นี่ผม มาสรุปอาตีน ผมต้องปรับดินเป็นดินนู้นนะ เขาไปเยอะ ขอจัดไป10 อันมา แล้วก็ขอประตูมา2 อัน ปาบ เอ้าทำไมได้ให้1 อันวะ1 อันหรือ2 อันก็ช่างหามเถอะ อย่างน้อยกูก็ไม่โดน monster แดกหัว รู้รู้รู้ประตู มันทำอะไรได้รู้ แล้ว ตูไม่ใช่คนยุคหินซะหน่อยควาย คือแบบมันก็สอนเล่นตามภาษาครับผม ถ้าคนสร้างโลกใหม่อย่าไปกดคำว่าอะไรสักอย่าง ที่มันเขียนว่า สอนอะไรสักอย่างเนี่ย อะไรสักอย่าง น่าจะเป็นการสอนเล่นนะผม ซึ่งมันน่ารำคาญสุดๆเลยตอนเริ่มเกม ฮะ มันน่ารำคาญสุดๆเลยตอนเริ่มเกม หรือใครยังเล่นไม่เป็นก็กดนะ อะไรสักอย่างเนี่ยอยู่ผมจะคราฟแบบพวกอะไรแบบบ้าๆนะ เดี๋ยวเราครับตอนนี้เราเตาเผาครับผม โอ้ยขาดดิฟางนี่อีก โอ้ยสภาพ เจ็บเบอร์ ไปขุดหญ้าหาฟางเลยครับ มันก็ขุดไวอ่ะ มันก็ขุดไวนะครับ ต้องการพวกไฟเนี่ยไปทำอะไรรู้ไหม ทำทั้งเตียงทำทั้งเตาเผาเลยแหละครับผม เตาเผามันก็จำเป็นนะ บอกไว้ก่อน เตาเผาแม่งก็จำเป็นครับ ไม่งั้นกูจะเผาแร่ไปจะเอาอาวุธโหดๆได้ยังไงหรือว่า นี่ครับผม อันนี้ง่ายเลยไม่เคยทำเลย เนี่ย มันบอกให้เราคราฟของใหม่ครับผม คราฟขวานใหม่ครับ ถ้าผมคราฟไหม ก็น่าจะคราฟแหละ ผมไม่ทำตาม quest ครับ ผมชอบก้าวกระโดดมากกว่า ผมมีวัตถุดิบ แล้วก็เชื้อเพลิง 11 อันยาวๆครับผม ฮ่าฮ่า หลอดอาหารเราลดอย่างเยอะเลยฮะ มันเข้ามาได้ไงเนี่ย มันเข้ามาได้ยังไงฮะ ไหนๆก็เข้ามาแล้วก็ขอ เอามาเป็นอาหารละกัน ตัวละครผมมันไม่ได้หิวหรอกแต่เนื้อจะหมดแล้วเหลืออันเดียวเนี่ย อ้อมันคือทองแดงฮะ สิ่งที่เราจะคราฟในอย่างแรกอย่างแรกคือ หอกทองแดง เอามาป้องกันตัวก่อนนะ ที่เหลือก็ไปซัดกับพวก monster ด้วยครับ มา monster ที่ไหน โดนหอกหินกูแน่ๆ ไม่ใช่หอกหินดิ ไม่ได้ ชอบแบบนี้ จบจบเจ็บ damage ไปใช่เปล่า เราจะไม่มี monster สักตัวเลยฮะ เดี๋ยวเพราะมันยังไม่มี quest สัก quest ที่ต้องฆ่า monster มันก็เลยยังไม่มีมาวะ ไอ้วัวนี่สู้ครับผม Damage ก็ไม่ใช่เล่นนะ ไอหอกทะลุทะลวงเนี่ย ตุ้ม ไหนทุกคนไม่เห็นมี monster เข้ามาเลย โอ้บ้าจริง พออยากโดนนะไม่มีมา พอไม่อยากโดนนะ แม่งโผล่มารัวๆเลยฮะ ว้าว What the fuck นี่ผมแม่งกูนึกว่าสมจริงกว่า Minecraft สรุปไหมเอ้ยเหมือนกันเลยมั้ง โลกผมมันเอาอีกแล้ว เตาหลอมที่เสริมด้วยทองแดงสองห้อง อู้อันนี้ก็น่าสนใจครับ แต่เราก็ต้องการของป้องกันตัวและของบาบาบาครับผม เราเรียกสองอันนี้ดีกว่านะ ไม่เจ็บยังไงก็ไม่เจ็บ monster แม่งไม่โผล่มาสักตัวเลยอะ แม่งสัตว์ชิบเพง คือ ผมจะเอาคลิปนี้สัก 10 ถึง 20 นาทีนะ ยังไงก็มีคนดูไม่จบแน่นอนครับ เอา ถ้าเป็นพวกไทเทเนียม เป็นพวกนี้ต้องใช้สามอันฮะ แล้วกูจะเอามาจากไหนอีกหนึ่งอัน ตอนเช้าเราต้องไปขุดเพิ่มอะ ไปหาเพิ่มมากกว่า หาแม่งตั้งแต่ตอนนี้เลยจะดีกว่า เพราะกูอยากตบ monster ผมอยากตบ monster ฮะ ก็เลยมาล่ามันอยู่แถวๆนี้ โอ้อะไรเนี่ย หิวฮะ เซ็กพอบ้า ลองขุดสิ มันต้องใช้พลั่วอีกอะ ใช้พลั่วกูไม่รู้จะหายังไงนะ ดูสิ ความมืดแล้ว มันจะนี่แล้ว สรุปไม่มีเชี่ยอะไรเลยฮะ เปลืองเวลา ไม่มีอะไรเลยฮะ ผมก็จะลองไปหาแถวๆนี้ดูนะ ยังไงก็ได้ pickaxe สุดเทพมาแล้ว ไม่ได้เทพมากหรอก pickaxe ที่ดีกว่าเดิมมาก ครับผม pickaxe ทองแดงครับผม ได้มาอย่างไวเลยอะ จริงๆไม่รู้เพราะผมไปฟาร์มมาก่อนหน้านี้หรือเปล่ามันเลย drop มันก็เลยมีเร็วกว่าชาวบ้านชาวช่อง หรือเพราะว่าผมอยู่ใกล้ถ้ำ เออ ผมเกิดใกล้ถ้ำตลอดเลยนะ ยกเว้นตอนต้นคลิปอะนะ เอ๊ะ ต้นคลิปไหนวะ กูไม่ได้ถ่ายนี่หว่าต้นคลิป บ้าชิบเพง มา อุ้ย ตัดไว้นะ แต่ผมไม่ตัดนะ ของหินแล้ว อู้ ขึ้นมาได้ไงล่ะเนี่ย กูขึ้นไปทำไมล่ะ เออ ไหนเดี๋ยวขึ้นไปแล้ว ลองกระโดดลงไปดิ โอ้ เอาเชี่ยซ้ำ สัตว์ หุบปากสิ แล้วก็ไปนอนกับพื้นซะ ไอ้ monster โง่ แฮ่ จัดการได้อย่างง่ายดาย เลือดกูลดนิดนึง มีหนึ่งอย่าง แป๊บเดียว ทุกคน วัตถุก็หมายถึงสิ่งของ ดิบก็หมายถึงแบบดิบยังกิน คล้ายๆของกินอะ แต่มันกินไม่ได้อันนี้ สิ่งของที่กินไม่ได้ มันวัตถุดิบคือสิ่งที่ดิบแล้วหรือเปล่า ชื่อมันแบบได้ส่งแบบบอลนะ บ้าไปครับ คือพูดจริงนะ ผมงง เออ กูต้องการพลั่ว ดีไหมล่ะเนี่ย พลั่วดีไหมล่ะเนี่ย เอาพลั่วมาดีไหมล่ะเนี่ย เอาพลั่วมาดีไหมล่ะเนี่ยทุกคน เออ เอาพลั่วมาดีไหมอะทุกคน คือมันก็ไม่จำเป็นนะ เออ มันไม่จำเป็นนั่นก็ no คือ ว้าว เห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยฮะ <laughs> คือ เดี๋ยวผมหาซื้อเตาเผากันไหมเนี่ย มันกวนส้นตีนอีกแล้วฮะ ถ้าอยากได้โล่นี้ก็ต้องออกไปไกลแสนไกลครับผม เดี๋ยวหาของที่ผมพอคราฟได้ดีกว่าไหมเนี่ย โอ๊ย ไม่มีอะไรเลย ดูสิ ทำไมครับใช้ยากนะ เบ็ดตกหี ว้าวว้าวว้าวไม้ไผ่กูจะหาจากไหน สภาพ กับครับพวกแต่ไม่ได้ครับ monster แม่งไม่ drop สักตัวฮะ หรือเพราะเนื้อผมมันน้อยเกินไป หยิบเนื้อช้าไปเนื้อมันจะหายไปเลยอ่ะ จะบอกนะถ้าผมหยิบเนื้อช้าไปมันจะหายไปเลยอ่ะ เติมไป เดี๋ยวมันก็ไม่เป็นไรหรอก โอ้ เติมขนาดนั้นยัดไปขนาด มันไม่เป็นไรเหมือนเดิม อยู่ไหนวะ เล่นยาวๆครับวันนี้ เล่นยาวๆครับผม น่าสนใจ น่าสนใจน่าสนใจ น่าสนใจทุกคนน่าสนใจ น่าสนใจ แต่ quest หลายๆ quest ผมทำเสร็จไปแล้วนะ ไหนล่ะที่รับ quest วะ นี่ จากไปไม่ติดดูนะ ก็น่าสนใจครับผม ก็ทำข้ามไปหลายอันเลยน่าเอาดีๆอะ เหลือยังไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะตอนนี้ก็ มี1เลเวลครับ ผมจะไม่ใช้มันเดินทางเด็ดขาด บ้านอยู่ไหน เอาเฉียด เอานี่ก็เลือดลดไม่เลือดสักนะ ตัวละครเลือดอีกนะ ตอนนี้ผมจะรื้อบ้านหลังนี้ล้อเล่น ผมจะหาแร่ต่อ บอกเลย ยาวๆ ทุกคนไม่เรื่องดูส่วนที่ผมหาแร่ก็ได้นะ ผมก็วิ่งออกมาเก็บบาบาบาเท่านั้นแหละไม่ได้ไปหาแร่หรือหาปลาบาบาบา ทำอย่างนั้นใครเบื่อท่านผู้ชมเลย ไม่เบื่อแล้วก็กดเลิกติดตามผมชัวร์เลย ถ้าทุกคนกดเลิกติดตามผมจะ มันจะระบุเป้าที่คุณอยู่มาแล้วผมจะเดินทางไปกระทืบคุณ ล้อเล่นนะ ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยมา ตัดแค่นี้พอ เราไม่ได้ต้องการขนาดนั้น คิดว่าแอบกูได้เหรอ คือผมอยากทำไอเห็ดใหม่ ทุกคน ข้อชิบหาย คือแบบ ไม่เจอตัวลูกตาเลย ผมอยากกระทืบไอตัวลูกตา อยากเอาไอ้กลจักรมันอะมาทำของดี อยากเอากลจักรมันนะทุกคน แม่งไม่โผล่มาเลยสักตัว ไม่โผล่มาสักตัวครับผม ที่ผมต้องการนะ แม่งไม่โผล่มาเลย เวลาผมไม่ต้องการนะ แม่งโผล่มาเป็นเบื่อผม ใครบอกว่าเชื้อหอกขุดดินไม่ได้ฮะ เนี่ย เดี๋ยวขุด ไม่ใช่ว่าขุดแหละ โอ้ มา โบ ไก่มันเป็นไรเนี่ย อย่าบอกนะทุกคนว่าตรงใต้นี้มันมีอะไรสักอย่างอยู่ ที่แม่งไก่มันยืนจ้องอะ อิสลาด ไก่แม่งหลอกเรา ขุดเอาไว้ที่อื่นดีกว่า ช่างหัวผม ขุดแล้วหายไปเหรอ โอ้ แป๊บ แบบ แครบ หิว โอ้โห กูหิวแล้ว กูหิว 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 กูหิวที่สุดแล้ว จะเอาเดินทางตรงนู้น ตรงนั้นนะครับ เซฟไว้เลยครับผม มันทำว่าเป็นบ้านนะ แล้วผมก็จะกดตรงนั้น แล้วก็ติดตามนะ อยากเดินทางนะ แต่ไม่อยากไป โอ้ย กูจะเลือกอาหารเนี่ย อร่อย โอเค ชิบหายละ ชิบหายละ เดี๋ยว มึงอย่าเพิ่งดับนะ มึงอย่าเพิ่งดับนะ โอ้ย ยังชีวิต อร่อย อร่อยครับทุกคน อร่อย ทำไงต่อ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม Mini World EP 1 มีเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า